สวัสดีครับทุกคนครับแล้ววันนี้นะฮะอยู่กับโอ๊ตครับแล้วก็ ChiangMai Love Home นะฮะแล้ววันนี้โอ๊ตก็จะพาทุกท่านนะครับมารับชมบ้านอีกหนึ่งหลังกันนะฮะคือที่จริงเนี่ยบ้านหลังนี้นะโอ๊ตเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยโอ๊ตมีอัปเดตใหม่นะฮะในเรื่องของราคานะครับแล้วก็บ้านที่เขายังเหลืออยู่นะฮะแต่วันนี้โอ๊ตจะพามาดูบ้านหลังเดิมนะครับที่เป็นบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะถ้าใครยังไม่เคยดูบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยฮะ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับทำเลที่ตั้งเนี่ยเขาจะอยู่ตรงเส้นสันกำแพงสายเก่านะครับห่างจากแยกบ่อสร้างประมาณเพียงแค่1กิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับคือขับเลยแยกบ่อสร้างมานั่นเองฮะสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะครับจะมีขนาดที่ดินอยู่ที่122ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยเขาเนี่ยอยู่ที่250ตารางเมตรนะฮะมีทั้งหมด4ห้องนอนแล้วก็3ห้องน้ำครับแล้วก็มี1ห้องแม่บ้านด้วยนะฮะ และส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของโรงจอดรถนะฮะตรงส่วนของโรงจอดรถตรงนี้จะสามารถรองรับการจอดรถได้2คันครับ ในส่วนของโรงจอดรถเนี่ยเขาก็ได้ทำเป็นโครงเหล็กนะครับแล้วก็หลังคาตรงโรงจอดรถเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณไม่จำเป็นต้องมาต่อเติมเพิ่มเองนะฮะ ตัวบ้านนะครับมีพื้นที่ดินที่122ตารางวานะฮะตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนพื้นที่สวนข้างๆบ้านนะครับตรงบริเวณข้างบ้านเนี่ยเขาก็ได้ลงต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้เนี่ยเอาไว้ให้โดยรอบเรียบร้อยแล้วนะครับตรงพื้นที่ข้างบ้านก็ยังมีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับ ถัดมาครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพาทุกท่านนะฮะมาดูบริเวณอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านกันนะครับบริเวณโดยรอบบ้านนะครับคุณจะเห็นอยู่แล้วนะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีรั้วค่อนข้างสูงเลยนะครับรั้วตรงนี้เนี่ยสูงถึง2เมตรเลยนะฮะจะทำให้บ้านหลังนี้จะค่อนข้าง private เลยครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ทางด้านข้างๆบ้านนะฮะยังมีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะสามารถที่จะติดตั้งนะครับสระว่ายน้ำได้นะฮะถ้าใครต้องการทำสระว่ายน้ำก็สามารถทำเพิ่มได้เลยนะครับ ถัดมาครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในบ้านนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านตกแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่คุณเห็นทั้งหมดภายในคลิปนี้นะฮะเขาให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโต๊ะรับประทานอาหารเองก็ตามนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆโซฟาต่างๆของตกแต่งต่างๆภายในบ้านเนี่ยให้ทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็ติดตั้งเรื่องของแอร์ไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เมื่อเราเข้ามาภายในบ้านนะครับโซนแรกตรงบริเวณนี้ฮะก็จะเป็นโซนของห้อง living ครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับก็มีโซฟานะครับแล้วก็ชั้นวางทีวีแล้วก็มีทีวีเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับตรงห้องนี้เนี่ยผมชอบนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีกระจกเยอะมากนะครับทั้งด้านตรงกระจกทางด้านหน้าเองแล้วก็ข้างๆเองนะครับที่เป็นมุมนะทำให้แสงธรรมชาติจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในบ้านได้อย่างเพียงพอเลยนะครับถัดมาครับก็จะเป็นโซนของเล่นเปียโนครับเปียโนตัวนี้เขาให้เลยนะฮะแล้วก็ติดกับเปียโนเลยก็จะเป็นโซน living ตรงโซฟาตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นบริเวณของโซน dining หรือโซนรับประทานอาหารนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาได้จัดเตรียมแล้วก็ให้โต๊ะรับประทานอาหารแบบ6ที่นั่งเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วย chandelier สวยๆ2อันนะครับตรงส่วนนี้โอ๊ตชอบนะเพราะว่าเขามีกระจกล้อมรอบตรงโซนบริเวณของโซนรับประทานอาหารตรงนี้เลยนะครับมีทั้งประตูนะฮะคือตรงโซนรับประทานอาหารเองเนี่ยจะมีประตูอีก1บานนะครับที่สามารถเปิดออกไปบริเวณทางด้านข้างๆบ้านที่เป็นสวนได้เหมือนกันครับ ถัดมาครับจากโซน living ฮะก็จะเป็นบริเวณโซนของครัวนะครับตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ไว้นะครับตรงนี้คุณสามารถทำเป็นโซนครัวยุโรปได้นะครับอาจจะทำเป็นครัวเล็กๆนะครับแล้วก็โซนทำอาหารนะฮะมีตู้เย็นเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็น top หินอย่างดีเลยนะแล้วก็พวก built-in เนี่ยก็เป็นงานดีนะครับที่ผมเห็นนะอันนี้คือคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วก็ถัดเข้ามานะครับภายในตรงบริเวณนี้ฮะก็จะเป็นโซนของครัวไทยนะครับตรงนี้เขาได้ติดตั้งนะครับจัดเตรียมครัวไทยเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีฮูดดูดควันนะครับซิงค์ล้างจานนะแล้วก็ตรงครัวไทยเนี่ยก็จะมีประตูนะครับที่สามารถเดินออกมาตรงโซนบริเวณทางด้านหลังบ้านได้นะฮะ กลับเข้ามาภายในบ้านครับคือบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด4ห้องนอนนะครับคือจะมีห้องนอนข้างล่างด้วยนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่จริงเนี่ยเขายังมีบ้านเปล่าขายด้วยนะถ้าใครอยากตกแต่งเองนะครับตอนนี้บ้านเปล่าเหลือเพียงแค่หลังเดียวนะฮะแล้วก็ห้องนี้ครับจะเป็นส่วนบริเวณของห้องนอนข้างล่างนะครับหรือห้องนอนของแขกหรือผู้สูงอายุก็ได้นะครับใครที่มีพ่อแม่นะฮะเราต้องการห้องนอนข้างล่างเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ ห้องนอนนี้เนี่ย layout เขาอะนะครับจะอยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านนะฮะคือจะอยู่ติดกับส่วนของโรงจอดรถเลยนะครับแต่ว่าห้องนี้จะไม่ได้มีห้องน้ำภายในตัวนะครับห้องน้ำเนี่ยจะใช้ร่วมกันกับห้องน้ำ living ข้างนอกครับแต่ว่าห้องน้ำจะอยู่ติดกันเลยนะฮะและภายในห้องนะครับเขาก็ได้ลงเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับที่จำเป็นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งแอร์นะฮะแบบฝังฝ้าเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับ ถัดมาครับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำชั้นหนึ่งนะฮะห้องน้ำชั้นหนึ่งนี้จะติดกับห้องนอนชั้นหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ถัดมาครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบริเวณบนชั้น2ของตัวบ้านหลังนี้กันนะครับบนชั้น2เนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำครับ สำหรับห้องนอนแรกนะครับที่โอ๊ตจะพาทุกท่านมารับชมกันบนชั้น2นะก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนใหญ่นะฮะหรือห้องนอน Master Bedroom นั่นเองครับสำหรับห้องนอนนี้นะฮะผมบอกเลยว่าเขาจัดเต็มมาให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งนะครับหรือลงเฟอร์นิเจอร์นะฮะต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมลืมบอกไปนะว่าภายในบ้านหลังนี้เนี่ยเขาติดตั้งแอร์แบบฝังฝ้าไว้ให้หมดเลยนะครับทั้งหมด5ตัวนะฮะคือผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับสำหรับราคาในปัจจุบันที่เขาปรับลดลงมานะฮะคือราคานี้เนี่ยถ้าคุณไปซื้อบ้านในโครงการนะครับบ้านเปล่ายังไม่ได้เลยนะกับพื้นที่ดิน100กว่าตารางวานะครับบ้านแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้แล้วก็ให้เฟอร์นิเจอร์นะครับจัดเต็มแบบนี้นะฮะผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับคือหลังนี้เนี่ยเป็นราคาท้าโควิดจริงๆเลยฮะ กลับมาภายในห้องนอนครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet นะครับตู้เสื้อผ้านะฮะแล้วก็โซนบริเวณของห้องน้ำภายในห้องนอนใหญ่ห้องนี้ครับ อีกส่วนหนึ่งบนชั้น2นะครับคือบนชั้น2เนี่ยเขาก็จะมีประตูนะครับแล้วก็มี terrace ตรงนี้นะฮะที่สามารถออกมาได้ครับตรงโซนบริเวณตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะคุณสามารถมาวางโต๊ะนะครับหรือมานั่งเล่นโซนบริเวณตรงนี้ได้เลยนะฮะ กลับเข้ามาภายในครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่2แล้วก็ห้องนอนที่3กันนะครับ สำหรับห้องนอนที่2แล้วก็ห้องนอนที่3เนี่ยจะมีขนาดที่เท่ากันเลยนะครับแล้วก็ห้องนอนนี้นะฮะก็ได้ตกแต่งแล้วก็ลงเฟอร์นิเจอร์ built-in ทุกอย่างนะครับติดตั้งแอร์แบบฝังฝ้าเอาไว้ให้เรียบร้อยเหมือนกับทุกๆห้องเลยนะครับคือฟังก์ชันการใช้งานผมบอกเลยว่ากว้างมากนะครับห้องนอนที่2เนี่ยสามารถลงเตียงขนาด5ฟุต6ฟุตเนี่ยได้อย่างสบายๆแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะครับ แล้วก็ห้องนอนที่2นี้นะครับก็จะมีระเบียงนะที่สามารถเปิดออกไปบริเวณโซนทางด้านข้างๆบ้านได้ด้วยครับ ถัดมาครับก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนที่3ห้องนี้นะฮะห้องนอนที่3ห้องนี้เนี่ยคือภายในเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าห้องนอนที่2นะครับแต่จริงๆแล้ว layout ห้องนอนนี้จะมีพิเศษความพิเศษคือเขาจะมีระเบียงข้างหลังบ้านนะครับที่เป็นระเบียงใหญ่มากนะครับคือฟังก์ชันที่เขาบอกว่าห้องนอนที่2และห้องนอนที่3เท่ากันเนี่ยคือถ้านับรวมระเบียงเนี่ยครับมันจะเท่ากันฮะเพราะว่าเขาวางจุดเด่นของทั้ง2ห้องเนี่ยแตกต่างกันครับคือห้องนอนที่3จุดเด่นของเขาคือระเบียงฮะเพราะว่ามีระเบียงที่กว้างมากนะครับกว้างกว่าห้องนอนที่2เยอะเลยแล้วก็ระเบียงเนี่ยจะเห็นวิวทางด้านหลังบ้านที่เป็นวิวทุ่งนาแล้วก็ภูเขาด้วยครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำบนชั้น2นะฮะห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะครับระหว่างห้องนอนที่2แล้วก็ห้องนอนที่3นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับบ้านที่นี่เนี่ยจะเหลือเพียงแค่2หลังเท่านั้นนะครับคือบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์หลังนี้ที่โอ๊ตรีวิวไปกับบ้านเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวบ้านเปล่าเนี่ยโอ๊ตจะทำคลิปวิดีโอรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจนะผมบอกเลยว่ารีบๆเลยนะครับเพราะว่าราคาตอนนี้เป็นราคาปรับลดพิเศษนะฮะท้าโควิดนะครับชนโควิดเลยราคาแบบนี้เนี่ยหาได้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของ ChiangMai Love Home เพื่อเข้ามานัดเยี่ยมชมบ้านกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะโอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ